น้องมาเบิ่งคน คนหลายหลาย คนมากินโรงทาน ที่วัดป่าโพธิสัตว์ วัดป่า 2 วัดป่าที่ 2 ที่เพิ่นวางศิลาฤกษ์มื้อนี้จ้ะ อยู่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิจ้ะ คนหลายคัก อันนี้ถ่ายอยู่ในเต็นท์เด้นี่ คนหลาย เบิ่งคนดู คนหลาย คนหลายคัก หลายมากๆ เลย เนี่ย มันเป็นโขดหินอยู่เด้ วัด สถานที่เนื้อที่มันเป็นโขดหินอยู่ อร่อยไหม แซ่บเวอร์บ่ ถ้าผู้ใดบ่ได้มาสิเสียดายมื้อนี้ เห็นบ่ วัด สถานที่วัดเพิ่นก็น่าอยู่อยู่เด้ ต้นไม้หลายๆ ร่มรื่นดี คนหลายคัก คนมากินโรงทานหลายคัก มื้อนี้เพิ่นมีหมอลำกลางเว็นพร้อมนะคะ วัดป่า 2 ของอันวัดโพธิสัตว์ วัดป่าที่ 2 โอ้ย คนหลายคัก กี้หัวกี้แล้วแล้วฮ้อน คนหลายแฮง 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 โอ้ ได้หม้อใหญ่ละติเนี่ย ได้ถ้วยใหญ่ละติ